สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากบริษัท Master Engineering จำกัดนะคะ จะมานำเสนอบ้านโครงการให้กับคุณวิสิต อริยทรัพย์นะคะ by เซลสุภา สดกำปัง รหัสเซล บี หกห้าสองสามหกหนึ่งเก้า ค่ะ เป็นบ้านโครงการบ้านยิ้มเพื่อประชาชนราชพฤกษ์ สิบหก นะคะ เป็นบ้านเพื่อประชาชน บ้านมีพื้นที่ใช้สอยขนาดกระทัดรัดนะคะ สะดวกสบายกระเป๋า พร้อมทำเลที่ตั้งแหล่งช้อปปิ้งและห้างสรรพสินค้า พร้อมโรงพยาบาลนะคะ ที่ตั้งโครงการนะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนสุขุมวิท ติดกับโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ซอยถัดมาก็จะเป็น Global แล้วก็เซ็นทรัลค่ะ โครงการเราก็จะแบ่ง สิบ งวดงานนะคะ ซึ่งงวดที่หนึ่งจะเป็นการเตรียมพื้นที่และวางผังอาคารค่ะ งวดที่สองจะเป็นงานฐานราก และก็งานโครงสร้างฐานรากก่อนเทคอนกรีตค่ะ งวดที่สามนะคะ จะเป็นงานมุงหลังคาและโครงสร้างหลังคาค่ะ งวดที่สี่นะคะ จะเป็นงานภายนอก งานผนังภายนอก และงานโครงสร้างประตูหน้าต่างค่ะ งวดที่ห้านะคะ จะเป็นงานก่ออิฐและฉาบปูนค่ะ งวดที่หกนะคะ จะเป็นงานระบบไฟฟ้า ระบบประปาค่ะ งวดที่เจ็ดนะคะ จะเป็นงานปูพื้นและงานตกแต่งพื้นค่ะ พร้อมปูกระเบื้อง งวดที่แปดนะคะ จะเป็นงานติดตั้งฝ้าและประตูหน้าต่างค่ะ งวดที่เก้านะคะ จะเป็นงานทาสีภายนอกและภายในค่ะ พร้อมติดตั้งสุขภัณฑ์ และงวดสุดท้ายนะคะ งวดที่สิบจะเป็นงานเก็บรายละเอียดและส่งมอบงานค่ะ ซึ่งจ่ายงวดสุดท้ายหลังจากบ้านเสร็จตรวจรับเสร็จครบถ้วนค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสรุปราคาก่อสร้างนะคะ ซึ่งจะเป็นราคาวัสดุและสุขภัณฑ์ค่ะ ที่ได้รับมาตรฐานนะคะ อยู่ยาวๆเป็น สิบ ปีค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการจัดแผนการโอนเงินโครงการนะคะ กระแสเงินเข้าเงินออก ต่อมาก็จะเป็นส่วนกลางของโครงการนะคะ ก็จะเป็นสวนคาเฟ่พร้อมฟิตเนสสระว่ายน้ำส่วนกลางค่ะขอโทษค่ะ ต่อมาก็จะเป็นราคาบ้านพร้อมเข้าอยู่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามพันสองร้อยสี่สิบหกบาทจุดแปดสิบเอ็ดสตางค์นะคะ จองฟรีตอนนี้นะคะ พร้อมส่วนลดนะคะ ส่วนกลางและค่าโอนนะคะ ไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ โปรดติดต่อทางแอดไลน์นี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ